สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับดิฉันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์การค้า JJ Mall จตุจักรชั้นใต้ดินค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะเข้าไปเลือกชมสินค้ากันที่ร้านนี้นะคะ ก็คือร้านสุขใจนะคะ ซึ่งร้านนี้ค่ะเขาจัดจำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับแท่นวางของมงคลนะคะ หรือว่าพวกโต๊ะหมู่บูชา และนอกจาก โต๊ะหมู่บูชาแล้วสินค้าด้านในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมค่ะไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญชมก่อนได้ครับ
พี่ขาช่วยแนะนำสินค้าที่ร้านหน่อยว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะคะ ที่จำหน่ายที่ร้านค่ะ
ครับ ร้านสุขใจนะครับของที่จำหน่ายจะเป็นงานสังฆภัณฑ์นะครับหรืองานตกแต่ง
อืม
หิ้งพระหรือว่าห้องพระนะครับผมอย่างหลักๆเราตอนนี้ที่เห็นอยู่นะครับก็จะเป็นโต๊ะหมู่บูชาแต่อันนี้เขาเรียกโต๊ะหมู่บูชาทรงโมเดิร์นนะครับก็จะมีลิ้นชัก
ค่ะ
เสริมให้นะคะ
อืม
อย่างนี้ที่เราเห็นเนี่ยเขาจะเรียกว่า หมู่5นะครับหมู่5เป็นทรงโมเดิร์นมีลิ้นชักแล้วก็
อืม
จะประกอบด้วยอย่างเช่นมีงานทองเหลืองนะครับอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
ที่ตักบาตรนะครับ
อืมค่ะ
ที่ตักบาตรทองเหลืองถาดทองเหลืองนะครับจอกทองเหลือง
จอกทองเหลือง
นะครับ ใช่ครับชุดถวาย ข้าวพระพุทธก็มีนะครับอันนี้เป็นบาตรใส่น้ำมนต์อย่างเงี้ยครับมีคืรับสำหรับเป็นใช่ครับคือนอกจากลูกค้าจะชอบโต๊ะหมู่บูชาที่ทำจากไม้สักพวกนี้ทำจากแก่นไม้สักแล้วจะมีงานทองเหลืองประกอบนะครับพวกอ
อ มก็มีทั้งเซ็ตเลยเนาะ
c เซสซอรี่ประกอบนะครับ
อืมค่ะ อืม
ดูได้นะครับอย่างเช่นด้านหลังที่เราเห็นเนี่ยเป็นภาพเนี่ยเขาเรียกภาพลายรดน้ำนะครับภาพลายรดน้ำพวกนี้จะใช้เทคนิคโบราณในการทำ
อืม อืม
คือช่างนะครับจะวาดแบบลงในกระดาษลอกลายนะครับเสร็จแล้วจะต้องเปลวแปะแล้วค่อยมาอังติดแผ่นไม้ด้านหลังนะครับผมแล้วค่อยลอกลายเพราะฉะนั้น1ลายทำได้1ภาพนะครับ
อืม โอ้โห
ใช่ครับเป็นงานเทคนิคโบราณลงรักปิดทองลายรดน้ำ
อืม
นะครับ เดี๋ยวลองชมต่อมาเรื่อยๆก็นะครับ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นโต๊ะกราบนะครับมีโต๊ะกราบสำหรับใช้กราบพระได้นะครับ
ก็มีหลายไซส์เนาะก็จะมีเล็กกลางใหญ่นะคะ
ใช่มีหลายไซส์ตามขนาด ใช่ครับแล้วแต่ว่าห้องพระลูกค้าเป็นเช่นไรนะคะอย่างพวกนี้ก็เป็นโกศ
อืม
นะครับ
ฝั่งนี้จะเป็นโกรธ
ใช่เป็นโกศมีพัดยศนะครับแล้วก็มีฉัตรนะครับผมตัวนี้ก็เป็นบุษบกนะครับเป็นของที่แต่งต่อขึ้นมานะครับ
อืม
ใช้ประกอบได้
ของที่ร้านเป็นโกดทองเหลืองด้วยใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับแล้วก็ประดับ เพชรชล
ชวาร็อกกี้อ๋อเหรอโหนี่นะคะจะดูสวยๆฟุ้งฟิ้งวิ่งอย่างนี้นะคะ
ใช่ครับผม ใช่ใช่ วุ้งฟิงวุ้งวิงนะครับแล้วนอกจากผม
ค่ะ
อย่างในตู้นี้ก็มีประกอบอีกนะครับอย่างนี้ก็เป็นชุดบูชานะครับก็จอกทองเหลืองนะครับมี พวงมาลัยนี่เป็นพวงมาลัยดินนะครับแล้วก็เป็นืโตกนะครับโตกไม้สักพวกสิ่งประกอบที่เราใช้ในการบูชาพระก็มีนะครับอย่างด้านขวามือนี่เขาเรียกซุ้มพระนะครับซุ้มพระก็ทำจากงานไม้สักนะครับเป็นงานแกะละเอียดนะครับเห็นเป็นลง
อ ม อืม
feel คล้ายๆบ้านทรงไทยเราใช้ตั้งพระได้ นะคะส่วน
อืมค่ะ
ตรงกลางเนี่ยเขาเรียกหอพระสี่เสานะครับอันนี้เป็นสี่เสาไซส์เล็กนะครับสำหรับตั้งพระได้นะครับด้านบนก็มีหน้าจั่วเป็นลายแกะสลัก
อ
นะครับอย่างด้านืซ้ายมือก็เรียก
ม
หอพระสองเสานะครับผมอย่างด้านในที่วางอยู่ก็เป็นพระอบใส่พระบรมสารีริกธาตุได้
อืม
นะครับอย่างร้านนี้ก็จะมีตู้ใส่ พระบรมสารีริกธาตุนะครับหรือว่าพระอบเนี่ยหลายขนาดหลายแบบมากนะครับอย่างด้านล่างนี่ก็ใช่นะคะ
อ๋อ อันนี้ก็ด้วยเนาะ
ใช่ครับผมอย่างตัวเนี้ยตัวฐานเนี่ยทำจากเรซินลงสีพิเศษนะครับ
อืม
ตัวนี้เป็นตัวกระจกนะครับตัวด้านกลางเป็นกระจกนะครับ
ค่ะ
แท่นอันนี้เราเรียกว่าแท่นวางพระนะครับอันนี้เป็นงานลงรักปิดทองลงยานะครับผม
อืม ค่ะ
ที่เห็นในวัสดุเป็นไม้สักเทคนิคโบราณในการทำนะครับอย่างทองที่เราเห็นนี่ก็คือ นะครับ
อื
ทองที่เห็นนี่เป็นการลงสีโดยเทคนิค
ม
โบราณสมัยก่อนเป๊ะเลยนะครับผม
อ๋องานค่อนข้างละเอียดเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับงานละเอียดครับเป็นงานช่างอยุธยาครับผม
แล้วก็งานสวยด้วยนะคะเนี่ย
ลงรักปิดทองลงยานะครับผม
อืม พี่หนูอยากรู้ว่า
ครับผม
ความพิเศษของไม้สักนี่มันแตกต่างจากไม้ทั่วไปยังไงอะคะ
ความพิเศษของไม้สักก็คือเมื่อเราใช้ไปนานๆไม้จะไม่โก่งไม่งอนะครับ
อืม
ถ้าเป็นไม้ยางหรือไม้ particle เนี่ยเวลาสมมติเราตั้งพระไปนานๆลูกค้าอาจจะสังเกตได้เขาจะแอนนะครับแอนท้องช้างหรือไม่บางทีมันจะมีปลวกหรือมอดกินได้
อืม
นะครับแต่ถ้าเราเห็นเนี่ยจะเป็นไม้สักใช้ไปนานๆนะครับไม่โก่งไม่งอแน่นอนนะครับแข็งนะครับอย่างที่ตรงนี้นะจะเป็นหิ้งพระ ทรงธรรมดาเราอาจจะคุ้นตากันนะครับอย่างตอนแรกที่ผมให้ดูเป็นทรงโมเดิร์น
อ๋อส่วนมากหนูจะเห็นทรงแบบนี้เนาะที่เห็นตามบ้านเรือน
จ้า อันนี้คือเราจะเห็นกัน ตามคุ้นตากันนะครับอันนี้จะเป็น
ค่ะ
หมู่7นะครับหมู่ 7หน้า7นะครับผมเนี่ยเรามีตั้งแต่หน้าเล็กๆหน้า3หน้า5หน้า7หน้า9นะครับ
อืม อืมก็มีหลากหลายขนาดเนาะ
มีหลากหลายขนาดแล้วแต่พื้นที่ใช้งานลูกค้านะครับ อย่างด้านในนี่ก็มีนะครับ ที่เราเห็นอีกอย่างหนึ่งถ้าสินค้าที่ขายดีนะครับที่ถามกันก็จะเป็นตัวลักษณะนี้
อืมสินค้าที่ขายดีเนาะ
อันนี้เขาเรียกโต๊ะย่าใช่โต๊ะย่อนะครับโต๊ะย่อที่ร้านนี้เราจะมีตั้งแต่ขนาด3x3 นิ้ว นะครับกว้าง3ยาว3นะครับ3x3 สำหรับตั้งพระนะครับอันนี้จะเป็น3x8 3x8 นิ้วนะครับ
ก็โหก็มีจริงๆแล้วมีหลายขนาดเนาะตั้งแต่ข้างบนเลย
ใช่มีหลายขนาดบางทีลูกค้าไม่จำเป็นจะต้องซื้อเป็นหิ้งพระหรือเป็นโต๊ะหมู่บูชาในการตั้งบางทีลูกค้าอาจจะใช้แค่โต๊ะย่อไม่กี่ชิ้นในการตั้งอย่างนี้สมมติเนี่ย3x8 วางนะครับ แล้วก็ใช้3x3
อ๋อ
ประกอบเราสามารถจับเองเป็นโต๊ะหมู่เล็กๆได้นี่จะเป็น 3x6 นี่แล้วแต่ไอเดียลูกค้าใช่หรือบางคนมีหิ้งพระมีโต๊ะหมู่แล้วแต่บางทีต้องการไปเสริมนะครับต้องการไปเสริมชุดที่เรามีแล้วเราก็สามารถซื้อพวกนี้ไปได้
อืม อ๋อ อ
นะครับผมื
ม
วัสดุทำจากไม้สักนะครับแล้วเป็นแก่นไม้สักเนี่ยไม้หนาปุ๊บเลยนะครับใช้ไปนานๆไม่โก่งไม่งอแน่นอนนะครับปลวกมอดไม่ทาน นะครับที่เราเห็นอย่างเงี้ยคือเป็นไม้สักแล้วเราลงแค่แลกเกอร์โชว์ลายไม้
ลงแลกเกอร์อย่างโชว์ลายไม้
ใช่บางทีลูกค้าจะให้ทำเป็นสีดำสีขาวอะไรเงี้ยแต่ผม
อืม
คิดว่ามันเสีย เสียคุณสมบัติของไม้สักคือไม้สักเราต้องการโชว์ลายไม้โชว์ความเป็นธรรมชาติอย่างพวกนี้โต๊ะหมู่จิ๋วก็มีนะคะ
อืม ค่ะ อ๋ออันเล็ก
สำเร็จแล้วเป็นไม้สักไม่ใช่ นะสมมุติบางคนมีพระเป็นพระห้อยคอพระเครื่องนะคะสามารถมาตั้งได้ จัดเป็นเล็กๆได้นะวัยรุ่นชอบเนี่ยเพราะว่าพื้นที่จำกัด
ๆอืม ก็คือมีหลายไซส์เนอะแล้วก็
ใช่ครับผม
หลายขนาดนะคะ
อย่างที่เห็นด้านในนี้ก็จะเป็น
หิ้งพระหรือเปล่าคะ
หิ้งพระนะใช่ครับผมหิ้งพระเราก็จะเริ่มตั้งแต่
หิ้งพระนี่ก็เป็นงานไม้สักด้วยใช่ไหมคะ
30 ใช่ครับหิ้งพระเป็นงานไม้สักเหมือนกันนะครับ
อืม
อย่างที่
ก็มีหลากหลายลายลวดลายเลยเนาะ
ใช่ครับผม อย่างที่เห็นเนี่ยเขาเรียกว่าลายฉลุนะครับผมคือเขาจะอ่อนช้อยหน่อย
อืมแต่ส่วนมากบ้านทั่วๆไปมักจะนิยมใช้แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับส่วนใหญ่ถ้าอันเนี้ยถ้าเราสังเกตลายฉลุเนี่ยจะค่อนข้างดูขลังผู้คนนิยมส่วนใหญ่จะเป็นพวกผู้ใหญ่นะครับแต่ตอนเนี้ยที่ขายดีนะครับด้านตรงกลางนี้นะคะเขาเรียกว่าหิ้งใบบัวนะจะเป็นทางวัยรุ่นชอบทรงมันจะดู
อืม อืม
modern หน่อยทันสมัยแต่งในคอนโดได้ดูไม่ขัด
อืม
นะคะแต่อันนี้พอดีลูกค้าถามหามาอยากได้สีดำเราก็เลยต้องทำให้พวกนี้เป็นงานไม้สักเหมือนกันแต่ว่าลงสีดำเพราะบางที
อืม ค่ะ
เขาต้องการความทันสมัยหรือความสวยงามโฉบเฉี่ยวนะครับก็เป็นแนวนี้นะคะ
อืม
นะครับลองชมได้นะครับ
ฝากร้าน เดี๋ยวถ้าเกิดว่าท่านไหนที่เขากำลังรับชมไลฟ์นี้อยู่นะคะสนใจสินค้าสามารถมาหาพี่ได้ที่ไหนอะคะ
ครับ มาหาได้ที่ห้าง JJ Mall ครับชั้นใต้ดินนะครับ
อืม
ห้อง G 241 243นะ241 242 243ชั้นใต้ดินห้างมิกห้าง JJ Mall
JJ Mall เนาะ JJ Mall จตุจักรนะคะสำหรับใครที่รับชมอยู่นะคะ
ครับผม ครับผม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจในส่วนของโต๊ะหมู่บูชาแท่นบูชาก็จากงานไม้สักนะคะ ก็สามารถมาซื้อได้ที่ร้านนี้เลยนะคะ กับร้านสุขใจนะคะ
ครับผม
อยู่บริเวณในส่วนของชั้นใต้ดินของศูนย์การค้า JJ Mall นะคะ ห้อง 2 G241 G242 แล้วก็ G243 นะคะ หรือใครไม่สะดวกที่จะเดินทางมาก็สามารถนะคะติดต่อผ่านช่องทางเพจเนาะ
เพจได้ครับ เพจพิมพ์คำว่าสุขใจร้านสุขใจเป็นภาษาไทยนะครับขึ้นให้ดูได้
Facebook แล้วก็ หรือจะเป็นไลน์ก็ได้ทางที่ดี <laughs> ก็ต้องบอกก่อนว่าเพจสุขใจนี่ต้องสะกดเลยเนาะสุขใจนี่คือแบบว่าเพิ่มขอไข่อีกตัวหนึ่งนะคะสุขใจนะคะเพจของพี่เขานะคะ
ใช่ครับสุขยาวๆครับแล้วก็ใจ
ก็หรือคนไหนไม่สะดวกที่จะเดินทางมาก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามก็ได้เนาะ
ได้ครับผม
เพราะว่าอยากให้มาดูที่ร้านเพราะว่าสินค้าที่ร้านเขามีเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าที่ร้านมีอะไรบ้างนะคะ ก็ส่วนมากก็คือ ทุกท่านก็ได้ทราบแล้วเนาะว่างานไม้สักคุณสมบัติของงานไม้สักมันเป็นยังไงเนาะเมื่อสักครู่พี่เขาก็บอกไปแล้วนะคะ
ครับ
งานไม้สักเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเป็นงานไม้มงคลเนาะพี่เนาะสำหรับวางของพวกพระพวกเทพพวกของมงคลต่างๆนะคะ คือทำจากแก่นไม้สักนะคะโดนน้ำไม่บวมไม่พองใช้งานได้แบบว่ายาวนานกันเลยนะคะและนอกจากจะมีในส่วนของโต๊ะหมู่บูชาแล้วนะคะ
ครับผม ใช่ครับ ครับ
ที่นี่ก็ยังมี สินค้าอีกมากมายเลยนะคะ บอกเลยว่ารับรองคุณเข้ามาไม่ผิดหวังเลยนะคะสำหรับที่นี่นะคะ
ไม่ผิดหวังครับ
ก็สามารถมาหาซื้อกันได้เลยนะคะ ที่ร้านสุขใจนะคะ และเท่านั้นยังไม่พอค่ะสำหรับท่านไหนที่เดินทางมาที่ JJ Mall นะคะ ไม่ว่าท่านจะซื้อสินค้าในร้านนี้ หรือในส่วนของ JJ Mall ทั้งหมดเลยนะคะ ซื้อสินค้าครบ 800 บาทขึ้นไปนะคะ จอดรถฟรี 3 ชั่วโมงนะคะ เพียงท่านค่ะนำใบเสร็จที่ท่านซื้อนะคะ รวบรวมมาเลยนะคะ พร้อมกับบัตรจอดรถยนต์นะคะ มายื่นที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้น1นะคะ จอดรถฟรีเลยค่ะ 3 ชั่วโมงทุกๆวัน ไม่ต้องมาเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ สามารถมาได้ทุกๆวัน หรืออยากจะร่วมสนุกนะคะลุ้นรับของสมนาคุณฟรีก็ง่ายๆเช่นเดียวกันค่ะ เพียงวันนี้คุณเห็นไลฟ์นี้รับชมวิดีโอนี้แล้วนะคะ เพียงแค่คุณกดไลค์กดแชร์นะคะวิดีโอนี้ก็รับทันทีค่ะสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้น1เช่นเดียวกันด้วยนะคะ ก็ฝากด้วยละกันนะคะ แวะมาซื้อสินค้ากันได้ที่ร้านสุขใจนะคะ ที่ร้านนี้เลยนะคะ JJ Mall เปิดทุกวัน แล้วก็ถูกทุกวันด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่มากๆนะคะที่มาให้ข้อมูลกับเราค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ